สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Rattanaporn Moonwong ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านสะกุดค่ะ ปัจจุบันสอนระดับชั้นอนุบาลสามค่ะ วันนี้จะขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมห้องเรียนคุณภาพค่ะ ป้ายแรกของเรานะคะ ขอนำเสนอป้ายนิเทศนะคะ มีคุณครูประจำชั้น และมีสมาชิกในชั้นเรียนจำนวน แปด คนค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านนะคะ ได้พบกับป้ายนิเทศนะคะ ผลงานนักเรียนซึ่งจัดทำเป็นปัจจุบันตามหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งเราได้จัดทำขึ้นตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่หนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ แวะชมตารางเวรประจำวันของพี่อนุบาลสามของเรา รวมทั้งมีมุมข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆนะคะ มีทั้งเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ และการป้องกันโรคภัยต่างๆค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ แวะเข้าชมนะคะ มุมคุณครูค่ะ คุณครู Rattanaporn Moonwong นะคะ จะมีทั้งชื่อภาษาไทยและชื่อภาษาอังกฤษตามเกณฑ์การประเมินค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมห้องเรียนคุณภาพอนุบาลสามค่ะ มุมแรกของเรานะคะ จะเป็นมุมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ ได้รับรางวัลนะคะ ระดับประเทศเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของทางโรงเรียนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นมุมศิลปะนะคะ ศิลปะสร้างสรรค์ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งสีไม้นะคะ มีสีน้ำ รวมทั้งกิจกรรมตัดปะของเรา และมีปั้นดินน้ำมันในมุมนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตารางกิจกรรมประจำวันของเราทางโรงเรียนบ้านสักกุดนะคะ เรียนรู้แบบบูรณาการ หก กิจกรรมหลัก เข้าร่วมด้วยกับจิตศึกษาค่ะ มุมต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นมุมแต่งตัวสำหรับพี่อนุบาลสาม และมีแหล่งเรียนรู้ได้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ก็จะให้เด็กสามารถแวะอ่านได้ตามมุมนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมกระเป๋านะคะ เก็บกระเป๋าเก็บที่นอนค่ะ ก็จะมีมุมบล็อก มุมดนตรีค่ะ และในชั้นเรียนของเรานะคะ ก็จะมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ในชั้นเรียนปฐมวัยของเราค่ะ และมุมต่อไปที่จะนำเสนอนะคะ จะเป็นมุมเกมการศึกษาค่ะ ทั้งหมดจะเป็นสื่อทำมือนะคะ ที่คุณครูได้จัดทำขึ้นเองนะคะ แล้วก็สื่อทุกชิ้นนะคะ เด็กๆได้ใช้จริงค่ะ มุมต่อไปนะคะ เราจะพาเยี่ยมชมนะคะ มุมโต๊ะคุณครูนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมคุณครู แล้วก็มุมสื่อ ไอ ซี ที นะคะ ซึ่งแต่ละสัปดาห์ของเรานะคะ ก็จะให้น้องๆอนุบาลนะคะ ได้เข้าเยี่ยมชมมุมสื่อ ไอ ซี ที นะคะของเราค่ะ และมุมต่อไปนะคะเป็นมุมบทบาทสมมุติ และก็มุมเล่านิทาน มุมอ่านหนังสือนะคะ ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมทำงานเสร็จแล้ว ก็จะพากันเข้ามุมอ่านหนังสือนะคะ มุมนี้น่ารักมากค่ะ ต่อไปนะคะขอนำเสนอนะคะ มุมนี้นะคะก็สำคัญไม่แพ้กัน ก็จะเป็นเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งจะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมค่ะ ก็จะมีหลักสูตรการศึกษาประถมวัยนะคะ ซึ่งเราก็ยังใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่นะคะ ยังไม่ได้ใช้หลักสูตรใหม่ค่ะ แล้วก็มีการเยี่ยมบ้านนะคะ ที่เป็นปัจจุบัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ธุรการในชั้นเรียนของเราก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะมีการรับประทานอาหารของนักเรียนนะคะ แล้วก็การแปรงฟัน การดื่มนมนะคะ รวมถึงน้ำหนักส่วนสูงนะคะ ที่เราจะทำประจำสัปดาห์ ในส่วนนี้คือการตรวจสุขภาพอนามัยในเด็กอนุบาลค่ะ แล้วก็ของเรานะคะ มีการเช็คชื่อ มีการบันทึกพัฒนาการของเด็กประจำวันนะคะ อันนี้คือเล่มรวมของเราทำเป็นปัจจุบัน แล้วก็จะมีเล่มนี้จะเป็นสมุดประจำตัวของนักเรียน เราจะเช็คให้เด็กๆทุกภาคเรียนค่ะ รวมถึงวันนี้นะคะ เราจะขอนำเสนอนะคะ การบันทึกการใช้สื่อและนวัตกรรมนะคะ ตัวนี้จะมีการใช้สื่อเกิดขึ้นจริง มีชื่อชื่อสื่อตัวนี้คืออะไร ผลิตวันไหน และใช้อย่างไร รวมถึงมีการเซ็นรับรองโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนว่า สื่อชิ้นนี้เราสามารถใช้จริงเกิดขึ้นกับเด็กจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็จะนำเรียนนะคะ ทุกท่านว่านี่คือห้องเรียนคุณภาพระดับชั้นอนุบาลสาม ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับกลุ่มม่วงหวานกุดน้ำใสนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะจากทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ